ก้อยอรัชพรพูดถึงนิกกี้และนุ่นเรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ เป็นเรื่องราวความรักของก้อยอรัชพรและนิกกี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของอดีตคู่รักอย่างนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพรที่เพิ่งออกมาประกาศสิ้นสุดความเป็นแฟนอย่างเป็นทางการท่ามกลางกระแสในหลากหลายประเด็น ซึ่งล่าสุดสาวก้อยอรัชพรและเพื่อนซีนัตตี้ดรีมเดินทางมาร่วมงานประกาศรางวัลทั้งสามคนก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน ก้อยบอกว่าก็โอเคค่ะ อย่างที่บอกว่าเราจบกันด้วยดี เราคุยกันดี เราคุยกันมานานมากพอแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ โดยรวมรู้สึกว่าโอเคเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลายคนสงสัยว่าเหตุผลที่เราอยากบอกคือเรื่องจริงใช่ไหม โดยเฉพาะเรื่องมือที่สามก้อยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าในการเลิกรากันจริงๆ ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามเลย อันนี้ก้อยขอยืนยัน และเลิกกันมันเป็นแค่เราสองคนค่ะ ซึ่งได้ถามว่าก้อยกับนุ่นสนิทกันขนาดไหนก้อยบอกว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของนิกกี้แต่ก้อยไม่ได้สนิทสนมกับเขาเป็นพิเศษแต่อย่างใดค่ะ คลิปการทำงานของเขาสองคนเรารู้สึกยังไงกันบ้าง ก้อยบอกว่ารู้สึกว่าในเนื้องานของแต่ละคนมันมีรสนิยมและขอบเขตการมองงานแตกต่างกัน